แถวสีดำๆนั่นก็คือน้ำเห็นแต่หลังคา
ในหลังคาเหลืออย่างสภาพที่เราเห็นนี่มันเกิดจากอะไรฮะ
น้ำพัดค่ะ
พัดแรง
พัดแรงเพราะว่าแถวนี้เป็นน้ำผ่านด้วยค่ะ
ทางผ่าน
ใช่ทางผ่านน้ำ
ไปลง คลองสาธารณะตรงนู้น
สะพาน ค่ะ
อ๋อก็เลยแรงมาเลย
แรงแรง
Dekat masuk ต้น
แรงมาก
เขาติด ต้นไม้คุบ้านเรา ถ้าไม่มีต้นไม้คุสองต้นนั้นก็
ไป <laughs> กับน้ำแล้ว
ตายเลย
อ๋อเนี่ยต้นไม้สองต้นคือที่เราเห็น
ใช่กำบังก็คือต้น
เขาติดตอนนั้นแหละ
บ้านไปติดที่ต้นมังคุดค่ะ
อ๋อติดต้นมังคุด
ใช่ แต่ถ้าไม่มีต้นมังคุดก็คือไปทั้งหลังบ้านไปหมด
แล้วณตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยโครงสร้างคือว่าเราต้องการ เอาโครงสร้างเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปหาไม้มา
ใช่ค่ะมาทำ
ปฏิปต่อ
ค่ะ
เนี่ยฮะ แล้วมีหน่วยงานไหนที่เขาแบบ ยื่นมือมาที่จะมาสร้างอะไรให้ไหมฮะหรือยังไงมีไหมฮะ
อะดอก
ตัวอบต
มีอบตค่ะที่มาช่วยมาดู
ของท้องถิ่นเขาก็ลงพื้นที่มาทำการช่วยเหลือเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชมอาจจะ มืดหน่อยนะฮะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของยามค่ำคืนนะครับมา สำรวจวิถีชีวิตของชาวบ้านระแงะนราธิวาสครับหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักนะนี่ผมขอชาวบ้านเนี่ย มาสำรวจ บ้านของเขาเพราะว่านี่ตอนนี้เห็นแต่แบบโครงสร้างนะฮะ อย่างภาพที่เห็นนะครับ คือหนักมาก
หนัก
หนักมาก
หนักในรอบ100 ปีแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำที่ผ่านมาไม่ค่อยหนัก
อืม
ใช่หนักก็ไม่ถึงไปกับน้ำปีนี้คือหนักมาก บางคนก็ร้องไห้ดู
อืม
ตกใจค่ะเอ2 วันแรกที่น้ำมาคือแบบเห็นสภาพแล้วแบบทำใจไม่ได้
อืม
ใช่ทำใจไม่ได้เลย
แม้ว่าน้ำจะลดลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าร่องรอยความเสียหายเนี่ยมันก็ยังทิ้งเอาไว้อยู่ นอกจากชาวบ้านที่เขาต้องการที่จะให้ มีการฟื้นฟูสภาพพื้นที่แล้วบ้านของเขาแล้วเนี่ย จิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะเราเป็นสื่อสาธารณะครับไทยพีบีเอสเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่ สะท้อนให้เห็นว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขามีวิถีชีวิตเป็นอย่างไรหากว่าคุณผู้ชมได้ดูอยู่แล้วต้องการที่จะมาช่วยเหลือนะฮะ สามารถมาช่วยเหลือเขาได้นะครับที่อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ยืนยันว่าทุกภัยพิบัตินะครับไทยพีบีเอสเราก็จะอยู่ในพื้นที่แล้วก็พยายามสะท้อนเสียงของชาวบ้านส่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ